Hi กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ให้ดูก่อน ผมอัดคลิปไว้นะ อันนี้อัดไว้ดูครับ แลกเปลี่ยนนักเตะ UCL หรือไอคอนละ9นะครับผม มาเลย ฟกไลอิตาลีโออิตาลี CF ใครวะ ใครวะจูเชลซี อ๋อ โซล่า โอเค ก็ได้มาก็ไม่น่าใช้หรอกมั้งขายไปเลยนะครับ 10M ถูกจัดตั้งกดแดงมาเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับผมเปิดได้เบนซิม่าผมบอกเลย ผมแลกแต้ม1,500นะครับ ในที่เราเล่นแรงแล้วมันจะได้ไอ้โทเค็นสีเงินน่ะอะไรผมเปิดได้เบนซิม่าวันนี้ก็จะขายทิ้งหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาล่าเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมเพราะว่าเบนเซม่ามัน 30M ไง ตอเรสกี่วะ เดี๋ยวดูครับจัดทีมก่อนต้องจัดระเบียบทีมก่อนนะครับ ก่อนที่จะขายตัวนักเตะคือนี่ครับเบนเซม่าตั้ง 3-3 ไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อน ถ้าไม่ออกก็คอยลดเอานะครับผมลองเล่นอยู่เบนเซม่าดีเลย ตัวใหญ่นะครับมงได้แข็งนะครับ การวิ่งก็ได้ แต่ถ้าไม่ไกลมากนะครับโอเคอัดคลิปจนตี 2 <laughs> ตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะขายฟิลโฟเดนนะครับ แล้วก็สก้านะ เดี๋ยวโอนเวลออกก่อนนะครับ ตอนนี้มี 48 ล้านแล้วนะครับ นี่ก็บ๊ายบายซาก้า 1M ก็มีค่านะครับเรื่องนั้นเอาให้โจโกดินแล้วกัน โจโกเมสนะครับโอเคโฟเดน1.9 ล้านหักภาษี 10% น่าจะสักแสนขายได้ 2M นะก็ตั้งขายไปเลยนะครับ ถูกถูกขาดทุน โอเคล้าน2 ล้านก็มีค่านะครับผมบ๊ายบายอันนี้เป็นตัวสีส้มที่ผมไปได้ เอาออกละใครวะมีตัวไหนขายอีกไหมโกนาเต้เลี้ยวพูไม่ขายนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำ full team อยู่นะครับผม ขายโฟเดนได้ละ รับมา โอ้โห หัก180,000นะครับ ตอนนี้มี 50 ล้านแล้วนะครับ 50M ผมคิดอยู่ว่าจะขายใคร ขอดูนักเตะหน่อย ตอเลสตอเลสอยู่ไหนวะ ตอเลสพวก110นี่110 66 66ตอนนี้ผมมี 50 แล้วผมขาดอีก 15 ซึ่งกูจะต้องขายใครวะเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ ขอดูนักเตะในทีมมัน มีใครน่าขาย คุณพี่คนนี้แหละสงสัยจะต้อง ไม่ จอห์นบาร์นเข้ามาแทน ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเล่นแผนหน้า2นะครับเราก็ต้องสลับหน้า2นะครับ ผม โอเคนี่ทีม โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวก็มา โอนเวลคุณพี่ อาไนนะครับ เล่นดีนะเข้ามือ แต่ถ้าได้112จะดีกว่านี้นะครับ ดูโอนให้ใครดีวะแบดโดกัน นะครับ โอเค12ซาก้าออกแล้วแต่เดี๋ยวดูก่อน ขายเลย89หรือ85วะเนี่ยกูกด85หรือเปล่า โอเคช่างมันนะครับ กี่บาทเราเอาหมดเราขาย85เรารีบ อัดคลิปไม่ใช่อะไรหรอก ออกแล้วนะครับเรามาเลย ปู 7M ผมขาดอีก10ไอ6 5 6.8M อะราคาไม่แน่นอนครับ ไม่ขายเว้ย มาตีฟ จอห์นบานเต็ม เจอราร์ด โอ้ วันเดอร์ซา มีใครขายอีกวะ เดี๋ยวไปเช็คราคาหน่อยสิ69 6690ตอนนี้ผมมี 60M นะครับ กดซื้อไปเลย ครับ เหลือ6ล้าน ดูสิ กดซื้อไปก่อนนะครับกดซื้อถูกๆไว้ก่อนนะถ้ายังไม่ได้สักทีก็ ผมก็จะซื้อถูกแหละเพราะว่าต้องอัดคลิปนะครับ อัดคลิปให้ท่านผู้ชม เนต้าแดงเนต้า40ก็มีคนเปิดได้อยู่นะครับ109สำหรับเนต้า ส่วนล็อบบี้ฟาเลอร์25ซื้อแล้วโอเคได้มาที่56ล้านนะครับผมสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรส ใส่แทนจอห์นบาร์เลย ก็จะเรียกว่าตำนานลิเวอร์พูลหรือแอตมาดริดหรือ เชลซีก็ได้ครับ แต่ขอผมเชียร์ลิเวอร์พูลก็ในฐานะที่มาเคยเล่นอยู่ลิเวอร์พูลก็ขอเรียกตำนานลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงกัน งงเลยแต่ในทีมมันก็เป็นเชลซีเลย แต่เคยเล่นอยู่ลิเวอร์พูลไง ก็ไหนๆก็จะทำ full team ลิเวอร์พูลแล้วก็เอาตัวอย่างเงี้ยที่มันเล่นได้แล้วก็ เคยเล่นเป็นตำนานอยู่ในทีมลิเวอร์พูลครับ โอเค ตัวเขียวๆนี่ดีนะเจก ผมจะได้เอามาใช้ มากินเล่เล่มากินเล่สเต็กดีอยู่อ๋อเฮนเดอร์สันสเต็กยิงประตู โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ทีมผม128ตอนนี้ยังไม่ได้อัพเวลเลย ก็นี่วะนี่ไงที่โอนเวลไว้ ที่โอนเวลเยอะนะครับผมตอนนี้ จะไป บูม113สำหรับเฟอร์นันโด ตอเรส นะครับ ผม โอเคนี่ก็เป็นทีมของผมนะครับ ในการซื้อเฟอร์นันโด ตอเรสวันนี้นะครับ จดละโอ้โหพลังยิง170บวกอีก12นี่โคตรแรง โอเคสแต็กควบคุมอะไรก็ประมาณ นี่นะครับผมก็คลิปนี้ครับมีแค่นี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใช้แล้วผมจะมารีวิวให้ดูขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผมบ๊ายบายจ้า